ในเช้านี้เลยนะคะ สุดยอดมากๆ และเรานะคะกันไปกันต่อค่ะที่หัวข้อถัดไปนะคะ วันนี้หัวข้อ New Leader เนี่ยเราจะมาฟังการแบ่งปันค่ะว่าวันนี้ 5 กับ 5 นะ วันนี้เลขดีนะทุกคน 5 เหตุผลทำไมต้องติดกระดุมเม็ดแรกด้วย 2S นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสุดยอดผู้นำนะคะหนุ่มหล่อของเราค่ะ ที่ตัวท่านเนี่ยจะมาแบ่งปันเนี่ยต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนรู้และตั้งใจรับพลังจากท่านเลยนะคะ อดีตตัวท่านค่ะ จบปริญญาตรีโทวิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบัง เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ 19 ปี แต่ไม่เคยพบกับธุรกิจที่เป็นของจริงค่ะ และตัวท่านเองเนี่ยใช้ประสบการณ์นะคะ ออกค้นหาค่ะ จนมาเจอบ้านหลังสุดท้ายของท่านนะคะ นั่นก็คือเจอกับโอกาสของธุรกิจนูสกินผ่านการแนะนำของคุณตินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์ค่ะ และเรียกว่าการพบกันในวันนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างมากมายค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตัวท่านประสบความสำเร็จสูงสุดในตำแหน่ง Presidential Director Platinum และ Circle of Excellence 1 ค่ะ อยากให้ทุกคนกดเลข 8 รัวๆเข้ามาในช่องแชทเลย 8 8 8 8 8 รัวๆแทนการปรบมือต้อนรับ คุณโป้งรภสิทธิ์ศาสินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเค สวัสดีครับผมนะครับนะขอเลข88รัวๆให้กับ2ผู้แบ่งปันนะฮะ MC นะครับ แล้วก็คุณนาด้วยนะครับนะครับ โอเค ก็แหมชอบวันศุกร์จริงๆ เพราะว่าเราเป็นวิทยากรที่หล่อที่สุดอีกแล้วในวันนี้นะ เพราะว่าผู้หญิงล้วนนะ สาวล้วนนะฮะโอเค ก็วันนี้นะครับ ใครว่าสินค้านูสกินนะ สุดยอดนะครับ พิมพ์คำว่าสุดยอด สุดยอด สุดยอดนะ มาในห้องแชทด้วยนะครับ เมื่อกี้เราได้ฟังเรื่องราวของ Product นูสกินไปแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาในหัวข้อที่เรียกว่านะฮะ5เหตุผลนะทำไมต้องติดกระดุมเม็ดแรกด้วย 2S นะครับ ด้วย 2S นะ ก่อนอื่นนะครับ ต้องไหว้ครูก่อนนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สุดยอด upline นะครับ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ ไม่มีท่านมาส่งมอบธุรกิจ มาส่งมอบระบบดีๆอย่าง SO ไม่มีเราในวันนี้ขอเลข 242 ให้กับคุณตรีนและคุณจีรวรรณวิเศษดิษฐ์รัวๆเลยนะฮะ นะ โอเค เพื่อนๆครับ วันนี้การทำธุรกิจเนี่ย เรามีสิ่งที่เรียกว่า 3S ถูกไหม ก็คือ Start System Learning แล้วก็ Sponsor ผมถามว่าวันนี้เนี่ย เราเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมที่คนที่ออกจากงานหรือมาฟังธุรกิจแล้วฮอตเขามักจะทำอันไหนก่อน เราพิมพ์มาในห้องแชทนะครับ เดี๋ยวจะรออ่านสำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการทำเคส เวลาพาคนเข้างานมา สมมติเขาคนเข้ามาแล้วฮอตเนี่ยโอ้ย ออกมาจากงานปุ๊บทำ S ไหนนะฮะ แน่นอนนะฮะ S3 ก่อนเลยนะฮะ ถูกไหม และสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไง นะครับหลังจาก วันนั้นเป็นยังไงสมมุติออกจาก SO วันอาทิตย์โอ้โหพี่นับหนูเลยนะบอกทำไมหนูเนี่ย ทีม elite ของพี่ แน่นอน นะครับ วันจันทร์เย็น เฮ้ยทำไมเราติดต่อทีม elite ไม่ได้เลยวะ <laughs> หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้เฮ้ยทำไมทีม elite เรามันหล่นหายระหว่างทางเร็วจังวะนะฮะ ใครเคยมีอย่างนั้นบ้างพิมพ์ผมว่าเคย ถูกไหม หรือบางทีโทรไปพี่หนูว่า หนูไม่เหมาะแล้วกับธุรกิจนี้ เจอไหมเฮ้ยมันจะไม่เหมาะได้ยังไงวะในเมื่อวันอาทิตย์เพิ่งออกจากงานมันยังจะบอกว่าจะสำเร็จอยู่เลยเฮ้ย อีกวันนึงทำไมไม่เหมาะละคุณสมโมปิดไมค์ให้ผมหน่อยนะครับมีเพื่อนไม่ได้ปิดไมค์เสียงมันเข้ามานะฮะ มันจะไม่เหมาะได้ยังไงจริงไหม ในเมื่อวันอาทิตย์มันยังเหมาะอยู่เลย วันจันทร์ไม่เหมาะเสร็จแล้วเพราะอะไร เพราะเขาทำ S ที่3ก่อนจะทำ 2S ที่มีความสำคัญขั้นสุดครับ ใครฟังและเข้าใจพิมพ์เลข 2S มาในห้องแชท ปราศจากการเริ่ม product ปราศจากการซื้อบัตรเรียนรู้และอยู่ในระบบ ไม่ต้องให้เขาไปทำ S ตัวที่3ครับ นะครับฟังใหม่นะครับ เคสส่วนตัวผมทุกเคส ถ้าจะนัดเราไปทำ S ที่3ผมจะเช็คก่อนเลยว่าทำ S ที่1กับ S ที่2หรือไม่ ถ้าไม่ได้ทำ ผมไม่ออกเคสกับเขาเลยนะถ้าเขาไม่เริ่ม product สักตัวเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ ใครเคยเจออย่างนั้นแล้วบ้างพิมพ์เลข333มาในห้องแชท ถูกไหม ทีนี้วันนี้ครับผมจะสรุปว่า อะไรคือ5ข้อดีที่ พอเขาเริ่ม 2S นะแล้วมันทำให้เขาเนี่ย ไปได้อย่างถูกวิธีนะฮะอันที่1มันถูกต้องแล้วครับ เราเห็นด้วยไหม ถูกต้องแล้วแปลว่าอะไรวันนี้สมมุติเราไม่ต้องธุรกิจนูสกินนะครับสมมุติเราจะเปิดธุรกิจสมมุติคุณจะเปิด เซเว่นอีเลฟเว่น คำถาม ก่อนจะเปิดเซเว่น ต้องเข้าอบรมกับ CP ไหมอ่ะเราพิมพ์ตอบมา แน่นอน ถูกไหม ก่อนจะเปิดเซเว่น ต้องมีสินค้าเข้าร้านไหมหรือคุณเปิดเซเว่นทั้งที่ ร้านมันไม่มีของเลยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นอันที่หนึ่งมันถูกต้อง ตามหลักการของ business แล้วครับที่จะต้องมีการ มีสินค้า และ เรียนรู้ ถูกไหมและนี่คือข้อที่หนึ่งนะฮะใครเข้าใจพิมพ์เลข111ในห้องแชทครับมันถูกต้องแล้วนะฮะ ข้อ2มันจะทำให้เพื่อนๆ โฟกัสถูกคน ผมถามว่าคนที่เข้างาน SO แล้วเนี่ย คุณว่างาน SO ทรงพลังแค่ไหน ขั้นสุดถูกไหม ออกมาปุ๊บคุณว่าถ้าเกิดเขาใช่เป็นคนที่อยากทำ เขาต้องใช้ product ไหม คำตอบคือใช้ ถูกไหมครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเคส พี่ท่านหนึ่งที่ออกจาก SO แล้วกัน เพราะนี่คือเคสที่ผมคิดว่าเป็นเคสที่ทำ 2S ได้อย่างเยี่ยมยอดนะ เขาจบจากงาน SO วันอาทิตย์ คือวันที่ 20 นะครับ คุณคิดว่าเขาเริ่ม product วันที่เท่าไหร่ ออกจาก SO วันที่ 20 ตอน 6 โมง คุณว่าเขาเริ่ม product วันที่เท่าไหร่ แล้วคนบอกก็คงมาศูนย์อีกวันมั้ง ไม่ใช่ เขาเริ่ม product 6:15 นาทีหลัง SO เลย ขอเลข888ให้กับเพื่อนใหม่ของเราหน่อยได้ไหมครับ เริ่มเลย เริ่มสินค้าเป็น Fast Track BR Fast Track เลย ไม่จบ SO ด้วยนะกำลังเก็บฉากเก็บอะไรเนี่ย เริ่มแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อบัตร5บวก ทันทีในวันที่ 20 เราคิดว่าคนที่เขาเริ่ม product แบบเนี้ย 2S ครบถ้วนเนี่ย เราควรโฟกัสให้เขาสำเร็จไหม มากกว่าคนที่ไม่เริ่ม product หรือไม่ซื้อบัตรไหม คำตอบคือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ถูกป่ะ เราจับมือคนที่ตั้งใจนะครับ และนี่คือข้อที่2นะฮะ พิมพ์เลข222ในห้องแชทด้วยนะครับ ถ้าคุณเข้าใจเรื่องเมื่อกี้ และข้อ3 การเริ่ม product ด้วย S ที่1เนี่ย เป็นการสร้างธุรกิจด้วยสุดยอดจุดเด่นของนูสกินนะ บริษัทอื่นผมไม่รู้เป็นยังไง บางบริษัทอาจจะขายมาก่อนรวยต้นสายต้นสาย ที่นี่แผน Super Matching Spiral จ่ายสูงสุด 150% มันจะจ่ายได้ไงว่า 150% ในเมื่อสินค้ามันราคา100นึงมันจะจ่าย 150 นะคุณเข้าใจครับที่อื่นยังไงไม่รู้นะ แต่สำหรับนูสกิน จุดเด่นขั้นสุดก็คือสินค้า ใครเห็นด้วยพิมพ์เลข3หลายครั้งมากๆที่คนที่เริ่มสินค้าไป ยังไม่สามารถคุยแผนธุรกิจได้ แต่สามารถแนะนำสินค้าได้จริงหรือไม่ ใครเคยเจอเคสอย่างนั้นพิมพ์เลข333ในห้องแชท เพราะสินค้าทำงานด้วยตัวของมันเองครับ นี่คือสุดยอดของสุดยอดธุรกิจแล้วครับ ข้อที่4ติดตามง่าย เราคิดว่าเพื่อนๆใหม่ที่มีการเริ่มสินค้า กับมีการซื้อบัตรเข้างาน ติดตามต่อง่ายไหม โอ้ง่ายมากถูกไหมเทียบกับคนที่ไม่ได้เริ่ม product ไปการติดตามเนี่ยคนละเรื่องการติดตามคือ การติดตามให้เขาเนี่ยเข้าใจสินค้าติดตามให้เข้าใจธุรกิจมากขึ้นขออนุญาตยกตัวอย่างเคสทีมงานพอดีอันนี้คือเมื่อคืนเลยฮะสดๆร้อนๆเลยนะใช่ไหมสินค้าส่งที่บ้านปั๊บก็นัดเพื่อนใหม่ที่เอาสินค้าไป ในการสอนสินค้าแต่ละตัวในการติดตั้งระบบรอบประชุมในการเรียนรู้ ยิ่งเร็วมันจะยิ่งเร็วครับ ยิ่งช้ามันจะยิ่งช้าและนี่คือข้อที่4ใครเข้าใจพิมพ์เลข444ในห้องแชทด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่5เมื่อเขาทำ S ตัวที่2 System Learning คือการมีบัตร New Info Series เขาจะล็อกตัวเองอยู่ในงาน SO อยู่ในงาน NAS อยู่ในเว็บไซต์ MDC System ถูกไหม ดังนั้นเขาก็จะ อยู่ในรอบการเรียนรู้ตลอดเส้นทางเพื่อนๆครับผมบอกเลยนะธุรกิจเรานะ ถ้า มีคนบอกคุณว่า โอ้ยเข้าประชุมกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิม ใครเคยมีคนพูดอย่างนี้บ้างพิมพ์ผมว่าเคย มีไหม โอ้ยประชุมกี่ครั้งก็เหมือนเดิมก็พูดเรื่องเดิมๆเหมือนเดิมผมบอกเลยนะ คนที่พูดประโยคนี้ คือคนที่ เรียนอย่างเดียว แต่ไม่ได้ออกไปทำเคส เพราะถ้าคุณออกไปทำเคส การเรียนรู้มันจะไม่เคยเหมือนเดิมครับ ใครเห็นด้วยพิมพ์เลข55ในห้องแชท การที่คุณอยู่ในรอบประชุมเนี่ยนะ มันจะทำให้เราเนี่ย ไปทำงานใช่ไปทำเคสปุ๊บ สมมุติเฟลใช่ไหม กลับมาปั๊บมาฟังโอ้ใช่เลยใช่เลยเฮ้ยทำไมเขารู้ว่าเราไปเจออย่างนั้นอ้าวก็คนบรรยายมันก็เจออย่างที่คุณเจอมาก่อน ถูกไหม แต่เขาผ่านไปได้เขาก็จะมาสอนว่าเขาเจออย่างเงี้ยแล้วเขาผ่านไปยังไง ฉะนั้นคนที่บอกว่าการเรียนรู้แต่ละรอบมันก็เหมือนเดิมมาคุณป้องมาฟังไอ้คนเนี้ยไม่ได้ทำงานไม่ได้ออกไปทำเคสครับ คนที่ทำเคส ยิ่งทำเคสมาเยอะยิ่งเข้าเรียนรู้จะยิ่ง ตกผลึกการเรียนรู้และจะรู้สึกว่ารอบประชุม ทรงคุณค่ามาก ย้ำอีกครั้งนะครับ จงเรียนรู้ จากความผิดพลาดของผู้อื่น เพราะคุณไม่มีเวลาทั้งชีวิตในการเรียนรู้ความผิดพลาดนั้นด้วยเวลาของตัวคุณเอง ดังนั้นนะครับ โฟกัสปลูกฝังให้ทีมงานทุกคนที่เริ่มต้นติดกระดุม 2 เม็ดแรกให้ถูกคือการทำ Start และการทำ System Learning เพียงแค่ติดกระดุม 2 เม็ดแรกถูกนะ ผมบอกเลยนะ ติดกระดุม 2 เม็ดแรกถูก มีชัยไปกว่าครึ่ง นะครับ แล้วค้นพบ ผู้นำสูงสุด ที่สิงสถิตอยู่ในองค์กรของทุกคน และจะเปลี่ยนแปลงหน้าตาองค์กรทุกคนไปตลอดกาลด้วย กระดุมเม็ดแรกคือ 2S นะครับ ส่งให้แก่ MC สุดสวยต่อเลยครับ เชิญครับผม
โอ้โหอยากให้ทุกคนนะคะพิมพ์ 2S 2S เข้ามาในช่องแชทแบบรัวๆเลยนะคะ 2S 2S เข้ามาค่ะแทนการขอบคุณนะคะคุณโป้งที่แบ่งปันได้อย่างสุดยอดชัดเจนในวันนี้เลยนะคะ
Recording stopped.
และอยากให้ทุกคนนะคะนำนะคะ5ข้อนะคะที่คุณโป้งเนี่ยนะคะได้แบ่งปันไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยค่ะไปเริ่มต้นกับตัวคุณเองก่อนนะคะและเพื่อนใหม่ที่กำลังเข้ามานะคะในองค์กรธุรกิจของเรานะคะไหนวันนี้ใครคิดว่าเราทำได้อย่างแน่นอนพิมพ์คำว่าเราเข้ามาในช่องแชทเลยพิมพ์คำว่าเราเราเราเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะและก่อนจากกันในวันนี้ค่ะขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์นะกับบัตร New Influencer Series กับ OTG ค่ะที่จะช่วยเพิ่มพลังทวีให้กับทุกคนนะคะซึ่งงานถัดไปนะคะที่เราต้องปักหมุดนะคะแล้วเข้าเรียนรู้พร้อมกันทั้งหมดนะคะก็คืองาน NIS หรือ New Influencer Startup ค่ะพวกเรามาเจอกันอีกครั้งนะคะในวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะรอบนี้เราจัดงานที่โรงแรมแมนดาริน3ย่านค่ะซึ่งแบ่งออกเป็นรอบเช้านะทุกคนรอบผู้นำเริ่มต้นเวลา 8:30 น.และรอบทั่วไปเริ่มต้นเวลา 12:30 น.ค่ะดังนั้นเป็นไปได้นะคะแน่นอนนะคะทุกคนควรจะเข้าตั้งแต่รอบเช้ารอบผู้นำนะคะรีบติดต่อนะคะผู้แนะนำได้เลยแล้วขอเงื่อนไขในการเข้ารอบเช้าแล้วจัดเวลา1วันค่ะทุกคนนะคะที่จะสร้างความสำเร็จด้วยกันเนี่ยและพัฒนาตัวเองไปด้วยกันเนี่ยในวันที่ 17 พฤษภาคมขออภัยค่ะนี้อาจจะใส่วันที่ผิดนะคะและนะคะงานสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราจะเจอกันนั่นก็คืองาน Success Olympic ค่ะเราพบกันอีกครั้งนะคะในเดือนนะคะ8นะคะปีนี้นะคะเดือน8นะคะในวันที่ 23 24 นะคะแล้วพบกันพลาดไม่ได้ค่ะเพราะงาน Success รอบที่ผ่านมาเนี่ยโหสุดยอดยอดเยี่ยมได้พลังขั้นสุดแน่นอนนะคะและเราเจอกันทุกงาน Success Olympic ค่ะและวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะสุดยอดผู้นำทั้งสองท่านเลยขอขอบคุณคุณนานะคะแล้วก็คุณโป้งที่มาแบ่งปันได้อย่างสุดยอดยอดเยี่ยมและก็ทรงพลังมากๆนะคะและขอขอบคุณคุณตินและคุณจิรวรรณค่ะที่ตัวท่านได้จัดรอบประชุมแบบนี้ให้กับพวกเราอยากพวกเรากด242นะคะแทนการขอบคุณคุณตินและคุณจิรวรรณเข้ามาในช่องแชทเลยนะคะและก่อนจากกันในวันนี้ฝากไว้ค่ะ Join OTG You Can See the Future แล้วพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ